ลมแรงมาก
เพราะว่าแม่คนสวยแม่ก็เข้ากล้อง
สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีนะฮะ วันนี้พบกับน้าใจคนน่ารักเหมือนเดิมนะฮะ มาอุ้มขวดอะไรสีน้ำเงินเดี๋ยวจะบอกว่าอุ้มอะไร แล้วสวัสดีครับคุณพ่อ
ครับ
เอ่อนี่คือที่จังหวัดของ
ยโสยโสธร
จังหวัด ยะโสธร
เมืองเรือลูกทา
เลิงนกทายะโสธรนี่มีประวัติอะไรบ้างอะ
ยโสธร
ที่หิวข้าวแล้วก็จะตีตายเลยใช่ไหม
โอ้ของพ่อน้อยครับแม่
โอ้กองข้าวน้อยไอ้ไอ้
ผมเขาน้อยกว่าแม่
เออ
ตังกี้นะชัยถ้าแม่ไม่ทอดไข่นั่นนั่นได้ตีแม่ตายเลยนะ
ของพ่อน้อย
พอดีได้มากินข้าวนะฮะ
กองข้าวน้อย อืมธาตุกองข้าวน้อย
อ่า ได้ไปกินข้าวกับคุณแม่เห็นไหมฮะ คุณแม่เขาไม่อยากออกกล้องนะฮะเขาสวยน่ารักอ่ะ
อือฮึ
กลัวหนุ่มๆก็จะโทรมาขอเบอร์ <laughs> นะคุณพ่อนะอ่าอะไรประมาณนั้น คุณพ่อครับ อือหืออากาศที่ยโสธรเนี่ยคืออำเภออะไรฮะเนี่ย
เมืองเรือลูกทาครับ
เริงนกทาเนาะ
ครับ
เริงนกทาที่ว่ามาแล้วมีนกอะไรตัวอ้วนๆนะ
เออนกกระทา
นกกระทา
นั่นนกกระทาเหรอ
สามแยกเมืองใหม่นกกระทา
น้องชายนึกว่าที่บ้านน้องชายเขาเรียกนกเขา
นกกระทานกกระทา
นกเขาเหมือนนกเขาเลยตัวลายๆบ่
ไม่ๆ
อืม
โอ้นก
เออ นกกระทา
นกกระทานกกระทาที่เราทอดกินนั่นป่ะผัดเผ็ดอะ
ใช่ใช่นกกระทานกกระทาป่านกกระทาเลี้ยงก็
ไอ้นกกระทาก็เป็นไข่เดะเนาะ
โอ
มี
น้กกระทาเลี้ยง
แล้วก็ ที่ท่องเที่ยวก็คือของน้อยค่าแม่เนาะ
แม่น
อืม กลัวเลย ต้องรีบหุงข้าวให้น้าชัยกินเห็นไหมฮะพูดกินข้าวเหนียวกับไข่อะไรนะไข่ทอดด้วย
เออ
เดี๋ยว
อร่อยมากนะฝีมือนะวันนี้เราที่อ่าเกริ่นนะฮะอ่าตั้งกี้ก็เพราะว่าอยากให้คุ้นเคยกัน
ไข่เจียว
แต่วันนี้น้าชัยทำวิดีโอเพื่อเกษตรกร
อืม
ว่าในการปลูกฟักทองเนี่ยนะฮะได้กี่วันแล้วก็ปลูกอย่างไรนะฮะที่ได้ประสบความสำเร็จในวันนี้นะฮะไม่ใช่ว่าอุ้มขวดยา
อืม
<laughs> ก็มีส่วนด้วยนะฮะ
อืม
เอ่อฟักทองนี้แปลงนี้ได้กี่วันฮะเนี่ยก็
เดือน เดือน เดือนสาม สามอาทิตย์ เดือนสามอาทิตย์อืม
เดือนหนึ่งกับอีกสามอาทิตย์
แม่น ปลูกวันที่ยี่สิบห้า
ก็มันตกประมาณยังไม่ครบสองเดือน
ยัง ยังบ่ครบ
โอ้โหทำไมลูกมันใหญ่เยอะมากดกมากอ่ะ
เพราะว่าปลูก ปลูกวันที่ยี่สิบห้า
ยี่ห้า
ยี่ห้าตุลา
ห้าสิบห้าสิบห้าวัน
แม่น
ห้าสิบห้าวัน
ห้าสิบห้าวัน
นะ
อืม
เริ่มตั้งแต่ห้าสิบห้าวัน จนไปถึงหกสิบห้าวัน มันก็ไม่นานแล้วอะรู้ไหมว่าฟักทองเนี่ย
อืม
อายุแค่หกสิบห้าวันไม่ถึงเจ็ดสิบวันมันก็ต้องเก็บผลผลิต
อืม
เขาเรียกนวลหนึ่ง ไม่รู้มันจะมีนวลหนึ่งหรือเปล่านะฮะอ่าแม่เดินเดินอ้อมไปทางนู้น
หน่วยหนึ่งนี่แบบ
แม่คิดว่าลูกไหนใหญ่ แม่เด็ดมา ลูกขอซื้อหนึ่งร้อยลูกหนึ่ง
ไม่ไม่ไม่มีไม่มีไม่มีอย่าเด็ดเลยไม่
เชื่อ มีไหมกำลังมีไหม
บ่
ไม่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 อย่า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 
บ่ บ่มีเลยนะไส
ยังไม่มีใช่ไหม
แม่น
มันมีใหญ่จริง แต่ว่ามันไม่เป็นยังใหญ่ใหญ่แต่อ่อนอยู่
อ่า
มันยังไม่แก่
มันอ่อน
ยังอ่อนอยู่
มันอ่อนยังอ่อน
ผิวมันยังเหลื่อมเหลื่อมอยู่
แล้วใกล้ๆนี่ครับ
เออเริ่มเริ่ม อ๋อ
อยู่ทางหลังน้าชัยนั่นเด้ นั่นล่ะนั่น
นี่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  ใส่เดียวกันเบิด
โอ้โหไม่น่าเชื่อนะดกไหมครับ
ใส่ ดก
ยกครับ
ในหนึ่งไร่เนี่ยคิดว่าได้กี่ลูกกัน
อู้ ก็คำนวณบ่ได้เลยค่ะ
หลายพันลูกเลย
หลายพันลูก
หนึ่งไร่
หนึ่งไร่
ลงทุนแค่หนึ่งพันสองร้อยบาท
ใช่
แต่เรามาถัวเฉลี่ยดูแล้ว มันเกินพันลูกแน่นอน ถูกไหมฮะ พันลูกนี่ลูกเราสองโลสามโล เอ่อห้าโลถ้าสมบูรณ์นะ คิดว่านะใบใหญ่ๆเนาะสังเกตได้ง่าย
ที่ ที่น้าชัยออกวิดีโอนี่ ไอ้ของเพิ่นคือจั่ง
นะ นะ
ลูก อั่น เก็บไว้นั่นนะ
อ๋อมันนวลนวลๆอันนี้ก็ใกล้แล้ว
เออแม่น
อันนี้ก็จะใกล้แล้วนะฮะใกล้แล้ว เดี๋ยวเราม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 าดูตรงนี้ก่อนแม่
เนี่ยที่เหลียวเบิ่งนั่นคือคือสิออกก่อน
อ่าแม่อย่าทำกล้องอย่างนั้น มาดูแบบ อ่า เดี๋ยวดูนะฮะว่าพ่อเขาจะพูดอะไรนะฮะ และเราก็ไปทำตามเอา ว่าปลูกฟักทองแล้วแล้วประสบความสำเร็จได้ภายใน 55 วัน และได้เห็นลูกอย่างเงี้ยนะฮะทำอย่างไรฮะคุณพ่อ คุณพ่อทำยังไง เอาเม็ดมาแล้วมาบาแช่หรืออะไร
มาแช่แล้ว
แช่แช่หนึ่งชั่วโมงแล้วก็ไอ้
แช่แล้ว แช่หนึ่งชั่วโมงแล้วก็ขึ้น
หนึ่งชั่วโมง
อบใส่ไอ้อิหยังเกาะ
แช่ห่อผ้าใช่ไหม
ห่อผ้าอบ
แล้วไป
ห่อ
ใส่กระติกน้ำ
ไปอบในกระติกน้ำ
ในกระติกน้ำหนึ่งคืน
แล้วคืนเดียวใช่ไหม
คืนเดียว
แล้วก็มาปลูกเม็ดหรือเพาะ
เพาะ
เพาะก่อนเพาะ
เพาะใส่ถาด
เพาะใส่ถาดเป็นต้น
ใส่ถาด เป็น
เพาะใส่ถาดเป็นต้นห้า
ต้นกล้า
กี่
วัน เอาลงปลูก
กี่ กี่ใบฮะกี่ใบ
สองใบ
สองใบเนาะ
เออ
อ๋อ
กำลังออกไอ้แทงยอดอีก
อ๋อแล้วระบบน้ำให้ยังไงก็คือมีท่อแป๊บ
สายน้ำหยดสายน้ำหยดครับ
พอแป๊บสายน้ำหยด
อ๋อช่วงหลุมวิธีการปลูกแล้วฮะ
ห่าง ห่างกันเมตรหนึ่ง ระหว่างต้นห่างกัน
ต่อหลุม
ใช่
ต่อหลุมเนาะต่อต้น
ต่อต้น
อ่าหนึ่งเมตร
ก็ก็ยายเป็นคนปลูก ผมไม่ได้ปลูก
อ๋อแล้วแถวล่ะ
เออ
แถวแถว
แถวสามเมตร
สามเมตร
แถวสามเมตรแล้วมันแน่นอย่างนี้อ่ะนะ
อืม
แสดงว่าฟักทองงามหรือที่ของแม่งาม
ที่ของแม่งามฟักทองก็สวย
ฟักทองก็สวย
เม็ด เม็ดฟักทองนะใส่สวย
เถียงกันอยู่ตรงนี้นะฮะ
เออ
เออ เม็ดขึ้นดีไหมฮะ
ขึ้นดีร้อยเปอร์เซ็นต์เลย
ขึ้นดี ร้อยเปอร์เซ็นเลย
ร้อยเปอร์เซ็นต์
ใช่
ฟ้าชื่นใจอ่ะนะฮะ
ขึ้นทุกเม็ด สวยทุกเม็ด
แล้วปลูกเนี่ย อ่า ได้กี่วันถึงจะใส่
ประมาณเก้าวัน
เก้าวันเก้าวันแล้วก็ค่อยใส่ปุ๋ย ใส่ปุ๋ยอะไร
ใส่ปุ๋ยยาล่า
ยาล่า
สิบห้าสิบห้า
สิบห้าสิบห้าสิบห้า
ใช่
แค่นั้น แล้วสี่หกใส่ไหม
ใส่ ใส่รอบ รอบเลย
โอ้
ใส่ละลายน้ำใส่กับสายน้ำ
ก็คือสูตรตามที่น้าใจบอกกันแหละ
ใช่
สิบห้าสิบห้ายาล่ากระต่าย และอะไรก็ได้เนาะ
ไม่ไม่ ใช่
อ่าก็ผสมกับตัวสี่หกศูนย์ศูนย์ช่วงแรก อันนี้ใส่สิบสามสามยี่สิบเอ็ดยังฮะ
ว่าจะ
ใส่
มี
มาใส่อีก
ฟอสฟอรัสกับโพแทสเซียมดีไอทำให้โครงสร้างของลูก
ก็ไม่ใส่ อืม
มันจะได้ทรงถ้าสิบสามสามยี่สิบเอ็ดนะ
อืม สิบสามสิบสามยี่สิบ
รีบใส่ตอนช่วงนี้ก็ได้ไม่เป็นไร
อืม
นี่ไง ที่บอกว่าทำไมลูกมันเต็มอย่างเงี้ยนะฮะ ดูน้องหนึ่งมาดูฮะ ลูกเต็มเลยอ่ะว้า
ติดลูกดี
ใบใบ
ที่จะ
ใบมันเยอะ ใบมันคุมลูกเลยไม่กล้าเข้าไปกลัวเครือแตก
โอ้โห นู่นน่ะ ลูกกระเปงหมดเลยนี่
จับเกือบทุกข้ออะ
จับทุกข้อเลยลูก
ดูจับจับเกือบทุกข้อเลยนะ
โอ้ยน้องหนึ่งขยายให้ดูที่ว่ามันจับจริงนะ
จับจริงๆเยอะอะ
โอ้โหแน่นอนนะ อืม
มองเห็นมันจับเกือบทุกข้ออะค่ะ
ยอด
ในสวนที่อำนาจเขาเคยเป็นวิทยากรนะเขาจะเก่งกว่าผมอีก
เนี่ย หล่อห้าสิบห้าวัน นะ เห็นไหม
อืม
ฮะสุดยอดเลยอ่ะ
จับเกือบทุกข้อเลยอะ
ครับ
เนี่ย เห็นไหมนะฮะ
เออ แม่นอีหลีเว้ย บ่ค่อยได้เห็น เห็น
อ่าพอดูแลเนี่ยอย่างเงี้ยแม่ส่งที่นะพอดูแลแล้วอ่าใบเริ่มทำท่าจะออกดอกแล้ว
ครับ
ฉีดตัวนี้ใช่ไหมฮะ
ใช่
ตัวนี้ก็คือผสมเกสรใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ ครับ
ติดทุกข้อเลย
อืม ติดทุกข้อเลย
ติดทุกข้อถ่ายไปที่แม่บอกติดทุกข้อเลยเห็นไหมฮะ
ติดทุกข้อเลย
อ่าเห็นไหมฮะติดจริง
ดูเรา
ๆด้วยไม่ได้แกล้งว่านะ
ดูไหม เออ
จับเกือบทุกข้อเลยนะ
จริงด้วยนะฮะไม่มีการเอาตัวผู้ ดอกตัวผู้กับตัวเมียมาจิ้มใช่ไหมฮะ
ไม่ ไม่ไม่ไม่
ไม่ใช่ไม่ไม่
ไม่มีเลย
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 เอาตัวนี้เลย
เอาตัวนี้เลย
ใช่
ป๊าดชื่นใจ
สบายเยอะเลย
เหรอ
สบายเยอะเลย
สบาย
นี่ถ้าปลูกร้อยไร่ปลูกได้ไหม
ได
ได้
ถ้ามียาตัวนี้
้
ได้ครับ
อ่า
ได้ เห็นไหม สั่งเม็ด เห็นเคยสั่งเม็ดเยอะไหมน่ะ
โอ้โห
อืม
สั่งเม็ดตลอดเลยจะปลูกเออ
เดี๋ยวลองไปดูให้หน่อยตัวข้างล่าง
ไปดูให้หน่อย
เออตัวนู้นนะนะ อ่า เดี๋ยวไป
ใช่
เข้าไป
เห็นไหมฮะ
อืม
นี่ของดีของเราในโครงการเกษตรลอยฟ้าน้ำชัย
ครับ
อืม
ที่สำหรับผู้ที่ปลูกพืชแล้วไม่ออกดอก ดอกออกดอกแล้วไม่ค่อยติดตัวผู้ตัวเมีย
อืม
ถ้าเช่นว่าฟักทองเนี่ย
อืม
ไม่ต้องไปก้มๆเงยๆเลย เพราะอายุรุ่นเรามันห้าสิบหกสิบแล้วอะ
ใช่ ไม่ทำ เห็นไหมไอ้มาปลูกตรงนี้น่ะน้าชัยน่ะ
ความดันเบาหวาน หงายท้องตึงเลยนะ
อืม
ถูกไหม
ใช่
รุ่นเราจะไปจิ้มกันหรือหยุดจะตายเลย
อืม
นะฮะนั่นคือสิ่งที่ที่ที่ดีที่สุด
อืม
ฉีดนี่แล้วก็ยืนมองมันเลย
สบาย ปลูกร้อยไร่ได้
อ่า และตัวนี้นะฮะเป็นฝาเหลืองนะฮะเป็นฝาเหลืองที่อ่าบำรุงนะทำให้ยอดพุ่งเร็ว
โอ
นะฮะ
้
อ่าแล้วก็เขียวเร็ว แล้วก็เปิดตาดอกภายในขวดเดียว เหมือนข้าวผัดเลย ยาอะไรก็ไม่รู้นะฮะ
อ๋อ อันเวลา เวลาของเราไอ้เริ่มปลูกใหม่ใส่ตัวนี้ตัวเดียวแม่นบ่น้าชัย
ทั้งหมดเลย
ทั้งหมดเลย
เพราะว่าช่วงใหม่ ๆ
เออ ช่วงใหม่ๆ
ตัวนี้ก่อน
ตัวนี้ก่อน
พอเริ่มเริ่มทำท่าจะออกดอกเอาตัวนี้ เดือนกว่าๆ
อืม
เอาตัวนี้ฉีดนะเพราะฉะนั้นแล้วสองตัวนี้มันจะมีอีกตัวหนึ่งต้านโรคไวรัสฝาเขียว ตัวนั้นก็โอเคอยู่
อ๋อ ตัวฝาเขียว
นะฮะ อ่าโรคใบใบงอใบลายลายเหลืองอะไรพวกเนี้ยนะ
อืม
ก็ใช้กันอยู่สามตัว แต่ถ้าว่าพวกเพลี้ยไฟลายแดงหรือโบรอนแม็กตัวนั้นทำให้รากแตกดีนะฮะวันนี้ก็ได้มาพบกับพ่อส่วนจริงนะปฏิบัติจริงเลยนะฮะเดินไปตรงนี้สักนิดนะเหยียบเขานี่จะว่านะชัยไหมเนี่ย
ไปเหยียบสิ
โอ้ยดกมากเลยนะฮะน้าชัยเหล่ไงฮะน้าชัยเหล่นะฮะว่า
อืม
เอ๊ะมันเห็นแวบๆนี่ไง เนี่ยอ๋อเนี่ยลูก ลูกฟักทอง
อืม
เนี่ยทำท่าจะได้แล้วเนี่ย
ยังยังอย่าไปแกะของแกอยาลูก
เออ นี่ถ้าไม่เกรงใจเด็ดเลยนะเนี่ย
เกรงใจเถอะ
เอาเลย
อย่าเลยอย่าเลยอย่าเลยอย่าอย่าอย่าเนี่ย
อ๋อ ใหญ่ ใหญ่สุดนี้ สามโล
เออ สามโลเหรอ
ไม่ถามน้าชัย
ประมาณนั้นประมาณนั้น แต่ถ้าว่ามันมันมันมองห้าห้าหกโลเหมือนกันนะฮะนี่เขาเรียกว่าดินยังไม่ปานกลางปานกลางนะว่าก็พอใช้ได้
ยังบ่สมบูรณ์
ดินดินรู้สึกว่ามันจะ จะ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 ยังไม่สูงเท่าไหร่นะเนี่ยนะก่อนหน้านี้ปลูกอะไรฮะ
ปลูกดอกไม้
คนแม่เหรอโอ้ย
ไอ้ดินบ่ฟูนี่คือมันถูกไอ้อันนี้
แต่ร่องร่องร่องนี่มันจะถี่ไปหน่อยเขาปลูกสามเมตรนะอ่ายอดมันเยอะยอดจะพุ่งหากันนะ
เอ้าก็น้าชัยเป็นคนบอกว่าถาม
ข้างล่างออก
เอ่อ
ข้างออกที่ข้างล่าง
เลยอยู่ได้
ห้าเมตรถือว่าได้เกียรติจากคุณแม่กับคุณพ่อนะที่ยักษ์ก่อนนะดูคุณพ่อพูดนะฮะ ระวังให้ดีกับคุณแม่พูดนะฮะว่าใช้ผลิตภัณฑ์หรือทำอย่างไรวิธีการปลูกใส่ปุ๋ยอะไร เพียงแค่ระยะสั้นๆ ก็คือแค่อ่าหกสิบหกห้าวันก็ได้เก็บผลผลิตแล้ว เพราะฉะนั้นฟักทองไม่ต้องตอนใช่ไหมแม่เผลอแป๊บเดียวหลับตื่นหนึ่งนะฮะหกสิบห้าวันได้เก็บผลผลิตแล้ว นั่นคือง่ายสำหรับตอนนี้ก็ท่านใดที่สนใจนะฮะ ที่จะปลูกในนาข้าวพื้นดินที่เป็นนาข้าวอยู่แล้วมีความชื้นเลยที่จะปลูกนะห้าวันได้เก็บผลผลิตได้เงินใช้เลย ติดต่อมาได้ที่ 0815010848นะชัยคนน่ารักเหมือนเดิม และมาเข้าร่วมกับโครงการเกษตรลอยฟ้านะชัยนะไป
อืม ลอยฟ้า
อ่ามีกินมีใช้ไปกับเกษตรลอยฟ้านะชัย อย่าลืมนะฮะ 0815010848 รับซื้อทุกวัน แล้วก็ทุกวัน แล้วก็ตลอดไปด้วยครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ.